สรุปงานกิจกรรมและการดำเนินงานสำคัญของจังหวัดพะเยาในห้วงเดือนธันวาคม 2555 วันที่ 26 พฤศจิกายน 2555 เวลา 10 นาฬิกาที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเชียงม่วน อำเภอเชียงม่วน นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมอำเภอพร้อมมอบแนวทางการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งตลอดระยะเวลาเดือนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามีภารกิจที่เดินทางไปมอบแนวทางการปฏิบัติงานให้ครบทุกอำเภอเพื่อขับเคลื่อนการทำงานให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน วันที่ 28 พฤศจิกายน 2555 เวลา 10:30 น.ที่พระอารามหลวงวัดศรีคมคำสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพะเยาจัดโครงการตั้งธรรมหลวงเทศธรรมมหาชาติเนื่องในงานประเพณียี่เป็งเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีนายนิมิตวันชัยธนวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมฟังเทศมหาชาติเพื่อส่งเสริมและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่น วันที่ 30 พฤศจิกายน 2555 เวลา 8:30 น.ที่องค์การบริหารส่วนตำบลงิมอำเภอปงพลเรือเอกชุมพลปัจจุสานนท์องคมนตรีกรรมการมูลนิธิพระดาบสพร้อมด้วยคณะข้าราชการสำนักงานราชเลขาธิการข้าราชการสำนักพระราชวังและเจ้าหน้าที่มูลนิธิพระดาบสนำสิ่งของพระราชทานตามโครงการพระดาบสสัญจรไปมอบให้แก่ประชาชนในพื้นที่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนให้การต้อนรับ วันที่ 3 ธันวาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาที่พระอารามหลวงวัดศรีคมคำสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพะเยาจัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีข้าราชการประชาชนร่วมอุปสมบทเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของพุทธศาสนิกชนชาวไทย เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดพะเยาจัดประชุมเพื่อเตรียมรับสถานการณ์ภัยพิบัติทางการเกษตรหรือภัยแล้งในเขตพื้นที่จังหวัดพะเยาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานและมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนราชการที่เกี่ยวข้องประธานสภาเกษตรกรและกลุ่มผู้ใช้น้ำเข้าร่วมประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้น เวลา 18:29 น.ที่โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระศรีนครินทร์พะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณของนักเรียนโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติโดยมีหัวหน้าส่วนราชการคณะผู้บริหารโรงเรียนและผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมในพิธี วันที่ 4 ธันวาคม 2555 เวลา 9:09 น.ที่พระอารามหลวงวัดศรีคมคำสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2555 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพะเยาเข้าร่วมในพิธีเป็นจำนวนมาก วันที่ 5 ธันวาคม 2555 เวลา 6:30 น.ที่บริเวณถนนหน้าลานอนุสาวรีย์พ่อขุนงำเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา บรรดาเหล่าข้าราชการและประชาชนร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์พร้อมทั้งปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 85 พรรษา 5 ธันวาคม 2555 จากนั้นเวลา 9 นาฬิกาที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานพิธีลงนามถวายพระพรและประกอบพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายสัตย์ปฏิญาณต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยามอบเกียรติบัตรพ่อตัวอย่างจังหวัดพะเยาประจำปี 2555 ส่วนในภาคค่ำเวลา 19:09 น.ที่บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาร่วมประกอบพิธีถวายพานพุ่มเครื่องราชสักการะต่อพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก่อนร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคลเพื่อเทิดพระเกียรติถวายความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ วันที่ 6 ธันวาคม 2555 เวลา 9:30 น.ที่ห้องประชุมจอมทองศาลากลางจังหวัดพะเยาผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานในพิธีส่งตัวและให้โอวาทแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมทีมในการร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 41 เชียงใหม่เกมโดยได้มอบเงินสนับสนุนงบประมาณจากการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าพาหนะเดินทางแก่นักกีฬาและเจ้าหน้าที่ วันที่ 10 ธันวาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมโรงแรมพะเยานอร์เทิร์นเลค อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยผู้แทนบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกันแถลงข่าวการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาไทยคัพ มหกรรมกีฬาท้องถิ่นแห่งประเทศไทย ครั้งที่ 11 ประจำปี 2555 ระดับเขตภาคเหนือตอนบนเพื่อคัดเลือกตัวแทนที่ชนะเลิศเข้าร่วมแข่งขันระดับประเทศที่จังหวัดนครสวรรค์ วันที่ 13 ธันวาคม 2555 เวลา 11:30 น.ที่ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดพะเยา อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา นายผดุงลิ้มเจริญรัตน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยที่จังหวัดพะเยา โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมและรายงานผลการดำเนินงานให้รับทราบนอกจากนั้นในช่วงบ่ายได้เดินทางไปศูนย์หัตถกรรมผักตบชวาที่หมู่ที่ 8 ตำบลสันป่าม่วงเพื่อตรวจติดตามการดำเนินงานโครงการยกระดับสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ วันที่ 14 ธันวาคม 2555 เวลา 8:45 น.ที่หอประชุมเอื้องคำวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีพะเยา อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานเปิดการประชุมทางวิชาการพยาบาลไทยก้าวไกลสู่ประชาคมอาเซียน โดยมีพยาบาล บุคลากรด้านสุขภาพ ศิษย์เก่า และประชาชนที่สนใจเข้าร่วมประชุม เพื่อพัฒนาองค์ความรู้ความเข้าใจ เตรียมความพร้อมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เวลา 13:30 น.ที่บริษัทแม่ใจธนโชติวัฒน์ อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 2555/2556 วันที่ 15 ธันวาคม 2555 เวลา 18 นาฬิกาที่บริเวณลานพ่อขุนงำเมือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานปล่อยแถวกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สารวัตรทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดน และเจ้าหน้าที่เทศกิจ อาสาสมัครตำรวจบ้าน เพื่อออกปฏิบัติการกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดช่วงเทศกาลคริสต์มาสและวันขึ้นปีใหม่ วันที่ 17 ธันวาคม 2555 เวลา 14 นาฬิกาที่หอประชุมโรงเรียนบ้านต่อมอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นางเยาวเรศชินวัตร นายกสมาคมสตรีไทยดีเด่นแห่งชาติ และที่ปรึกษาสมาคมชาวเหนือ และคณะได้นำผ้าห่มเสื้อกันหนาว ยารักษาโรค และข้าวสาร ไปมอบให้กับประชาชนผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดร่วมให้การต้อนรับและมอบเครื่องกันหนาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน วันที่ 18 ธันวาคม 2555 เวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดพะเยาจัดประชุมคณะกรรมการศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาหมอกควันและไฟป่าระดับจังหวัดโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมรับมือสถานการณ์ปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ เวลา 14 นาฬิกาที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพะเยาจัดประชุมดำเนินการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2556 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานมีข้าราชการเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ วันที่ 19 ธันวาคม 2555 เวลา 8:30 น.ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาจังหวัดพะเยาร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดจัดงานวันรวมน้ำใจช่วยกาชาดประจำปี 2556 โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเป็นผู้แทนรับมอบสิ่งของสนับสนุนจากองค์กรภาครัฐภาคเอกชนและประชาชนเพื่อนำสิ่งของเหล่านั้นไปออกร้านมัจฉากาชาดและกาชาดชัยโยเพื่อหารายได้บำรุงเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาและช่วยเหลือในด้านสาธารณกุศล เวลา 14 นาฬิกาที่ค่ายขุนเจืองธรรมิกราชผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาผู้บังคับการจังหวัดทหารบกพะเยาหัวหน้าส่วนราชการได้ตรวจเยี่ยมชมการฝึกซ้อมเตรียมความพร้อมของกำลังพลและเครื่องมือในการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบสาธารณภัย วันที่ 20 ธันวาคม 2555 เวลา 10 นาฬิกาที่โรงเรียนบ้านสักทุ่ง ตำบลหงหิน อำเภอจุน จังหวัดพะเยา ที่ทำการปกครองจังหวัดพะเยา จัดโครงการ หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธาน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างส่วนราชการกับประชาชนในพื้นที่ ให้สามารถเข้าถึงบริการของรัฐได้อย่างสะดวก เวลา 10:30 น.ที่ห้องประชุมภูกามยาวศาลากลางจังหวัดพะเยาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาจัดกิจกรรมรณรงค์ยุติความรุนแรงต่อเด็กสตรีและความรุนแรงในครอบครัวโดยมีเรืออากาศตรีสุวิชาแก้วมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานทั้งนี้เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ประชาชนให้ตระหนักถึงภัยของการกระทำความรุนแรง วันที่ 21 ธันวาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดพะเยา นายชูชาติกีฬาแปงผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเป็นประธานรับมอบผ้าห่มต้านภัยหนาวจากมูลนิธิเทสโก้โลตัสจำนวน 1,500 ผืนมูลค่า 450,000 บาทเพื่อนำไปช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดพะเยา ทั้งนี้ส่วนราชการหน่วยงานใดต้องการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานให้จัดทำสรุปผลการดำเนินงานโดยย่อพร้อมภาพถ่ายประกอบส่งกลุ่มงานข้อมูลสำนักงานจังหวัดพะเยาภายในวันที่ 20 ของทุกเดือนและสามารถติดตามชมวิดีทัศน์สรุปผลงานย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานจังหวัดพะเยา www.phayao.go.th ในหัวข้อวิดีทัศน์สรุปผลงานและกิจกรรมสำคัญ
ประมาณ กวานเมืองพะเยาสุดงาม